มาแล้วหนู
สวัสดีครับ พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ มาดูนะครับ
มาแล้วนะ FC
มาดูติดตามนะครับ ลงมือทำเองนะครับ ไม่ต้องบอกนะว่าใครนะครับ <laughs> คนทำความดีนะครับ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะครับ ผมไม่ได้อยู่ข้างใครนะครับ ผมอยู่ข้างความดีนะครับ เป็นกลาง ใครทำความดีที่ไหนผมไปที่นั่นครับ พ่อสมชายคุณศรีชาแนลนะครับ บ้านผมอยู่บ้านคำอ้อ หมู่ 7 ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครครับ เป็นจิตอาสา 904 พระราชทานนะครับ อสม. ก็เป็นครับ ชรบ ก็เป็นครับ
มืดบ่เปิดแฟลช
<laughs> อดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ อดีตนะครับ อดีต ปัจจุบันก็นายสมชาย คุณศรีธรรมดาธรรมดา
เปิดแฟลช
ฮะ
เปิดแฟลช
บอกว่าผมบ่เปิด
นี่ไงมันเปิดอยู่อะ
เปิดกระซามมัน <laughs> มันแสงหลายบ่ เออ ต้องปิดใช่ไหมป้า ขอบคุณครับ เอาปิดแล้ว ปิดยัง
กลางคืนปิดแล้ว
ปิดยัง
ปิดแล้ว
ขอบคุณครับ โอ้ มันแสงพออยู่แล้วเนาะ ขอบคุณครับที่แนะนำครับ ลงมือทำเองนะครับ นี่ทำห้องน้ำนะครับ ไว้ต้อนรับญาตินะครับ ไว้ต้อนรับญาติๆ จะมาเยี่ยมนะครับ ไม่ถึง 5 ปีครับ จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ที่แห่งนี้นะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ ไม่ถึง 5 ปีครับ เพราะว่าเรามีน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันสร้างความดีนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรครับ มารไม่มีบารมีไม่เกิด ท่องไว้แค่นี้แหละครับ ไม่ต้อง คิดดีใจดี คิดดี พูดดี ทำดี สำเร็จดี เจริญดีในสิ่งที่ดีๆ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ไม่สนใจ เราทำความดีต่อไปนะครับ ทุกๆ คนนะครับ คนทำความดีที่ไหนผมต้องไปที่นั่นนะครับ พ่อสมชายคุณศรีชาแนลต้องไปที่นั่นครับ ให้กำลังใจนะครับ พวกปากหอยปากปูไม่ต้องสนใจครับ <laughs> ผมอ่านทะลุจิตใจคนออกนะครับ ผมบอกแค่นี้แหละ <laughs> ไม่ได้โม้ เอาไม้ไอติมนะครับ ถิ่มลงพื้นนะ หักแน่เด้อ หักเคิ่งแน่เด้อครับ อันตราย <laughs> ไม้ไอติมอันตรายเด้อครับ บอกไว้ก่อน ถ้าจะทิ้งนะหักครึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าพวกท่านเดินอยู่แถวนี้ พวกท่านจะตำเอานะครับ <laughs> มันมีประวัติศาสตร์มาแล้วครับ ลืมบอก ลืมบอก <laughs> ให้หักเคิ่งก่อนที่ถิ่มลงพื้นเนี่ยนะ แต่ว่าก็ใส่รองเท้าบ่เป็นหยังครับ อันผู้ตีนเปิ้มนี่แหล้ว <laughs> มาดูนะครับ สะดินเองครับ คนติดดินนะครับ คนทำความดีไม่ต้องมีพลังวิเศษครับ ขอให้จิตใจดีก็พอครับ จิตใจดีมันจะเป็นพลังเองนะครับ ถ้าเรามุ่งมั่นต่อความดีแล้ว เราจะมีแรงเทพ คนไม่เห็นคนไม่มีศีลครับ มนุษย์มีศีลห้า เทพเทวาท่านดูนะครับ ถึงท่านได้ไปทำอะไรคนเดียวเนี่ย คิดว่าไม่มีใครเห็นไม่ใช่นะครับ เทพเทวาท่านเห็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พูดออกจากธรรมะล้วนๆนะครับ บวช 6 ปีครับพี่น้อง <laughs> ธรรมะหลายๆจักหน่อย <laughs> เจ้าภาพขอบคุณครับพี่รอม คุณรอม มางวดนี้นึกว่าจะจำกันไม่ได้ซะแล้ว
ให้บอกตรงๆไหม ให้บอกตรงๆไหม
ครับ
ไม่ได้อยู่ดี
พ่อสมชายคนสีชาแนล แต่ก่อนอยู่กกอกผมยังไปดูไลฟ์สดให้เลย แสดงว่าอย่างนี้แหละ สว ไม่ว่าอะไร <laughs> แต่พี่จันหอมยังจำผมได้เลย แต่ผมก็ยังลืมเลย ไม่ต้องคุยกันเยอะนะถึงจะจำได้ แต่พี่จันหอมไม่ลืมนะ พี่จันหอมเห็นผมยังอันทักเลย ไม่เป็นไรครับ ผมไม่โกรธใคร โกรธใครไม่เป็น <laughs> คนขายไอติมนี่ไม่โกรธใครครับ คนใจเย็น เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อุเบกขาญาณครับ ก็นั่นแหละ นั่นแหละสูตรมัน <laughs> สูตรมัน สูตรขายไอติมว่า ใจให้พอได้ไปกินแม่นบ่ นั่นละ คนขายไอติมคนใจเย็น 2793143
นั่นดิ เหยียบได้ เหยียบได้หั่นน่ะ มันตอดเลย กำลังเม็ดตอดเลย
ข้างหลังเลยบ่เห็น เอ้า บ่าวชิดปากแปรเราอยู่นี่บ่
เราบ่อยู่ครับ
บ่ เบิ่งไลฟ์สดเราเรื่อยอยู่
เขาไปเบิ่งเราอยู่บ่ครับ
อ๋อ เบิ่งเรื่อยเลยเนาะ เป็นเติมพลังใจให้เราพร้อมบ่
โอ้ สุดยอดครับผม
แล้วก็มีหยังก็แม่ยังทิพย์กกอกบ่ผู้หนึ่ง เออ แต่ว่าเบิ้งไลฟ์สดก่อนแล้วไปเบิ้งคลิปสั้นให้พร้อมฝากจดหมายน้อยไปพร้อม
โอ้
ติดตามมาติดตามก็ยะ <laughs> ผมนี่เขาไปหาหมู่ก่อนเลยผมนี่ฝากจดหมายน้อยเจ้าที่ติดตามข่อยบ่ติดตามก็ยานะ <laughs> เพราะแต่ว่าฝากจดหมายน้อยไว้
ฝากไปเลยครับผมฝากได้ มันขึ้นอยู่กับ FC หรอกเขาอยากสิเบิ่งหรือบ่เบิ่ง
เออก็นั่นแหละก็แล้วแต่ เพราะว่านานาจิตตังนะการทำ YouTube เนี่ยมันทำด้วยความจริงใจทำด้วยความสุขุมรอบคอบใจเย็น สังคม YouTube มันเป็นสังคมมัง
ต้องหน้าตาดีพร้อมได้ครับ ต้องหน้าตาดีคือชิดปากแปรเพิ่นไหม
เจ้าต้องอย่าง มีต้องอยู่ประจำ
ถ้าพี่ล้อมกับเบิ้ง ตะกี้เบิ้งอยู่ตอนเราอยู่กกอกนะตะกี้ตอนนี้มาอยู่เนี่ยเราจำมาได้แล้วบ่เบิ้งเราเลยบัดนี้สิเบิ้งเราอยู่ดอก <laughs> เรามาไว้ติมนะ
ตลับเมตรเนี่ยเอาเจ้าดินใส่ดินนะแม่ดินใส่ล่าง
เก้าก็ทิมใส่ดินเก้าโอ้ย9 เมตร
เน็บแอลเน็บแอลเขามีหม่องเน็บแอลอยู่ อันนี้เสียงสดๆนะครับ เสียงสดๆไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ
พูดนั่งอยู่ศาลา
เสียงเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เสียงสดๆร้อนๆนะครับ
จะเริ่มทำงานแล้วนะบอกนะ
ตั้งใจทำงานหน่อย
เห็นว่าบ่มีค่าแรงกับพาก็ตั้งใจเฮ็ดแหน่
เฮ็ดเอาบุญเอากุศลละ
ที่ผลิตค่าแรง
ผู้ละแข้งละแข้งแล้ว
ไอ้คลิปนี่ละค่าแรงอ่ะแหละ ตั้งใจทำช่วยกันอีกไม่ถึง5 ปี รายได้จะเข้ามา
พี่ไปอยู่ฝั่งโน้นพี่ไปอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวผมวัดให้
<laughs> ให้พี่บอกดูวันให้เออ
เจ้าต้องอยู่ข้างหน้าคอย อันจะมาส่งดัก
เออก็ซอกดักเจ้าเด้อ <laughs> ม้วนผมไปเสียงไหนม้วนอย่างเดียว
ถูกเลยนะ ถูกเลยถูกแล้ว
โอ้เราขอ9 นาทีนะครับคลิปนี้นะครับ ชอบก้าวครับก้าวหน้าครับ แต่ก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่ดีนะครับ
20 เซน เซนเดียวก็พับครึ่ง
ครึ่ง
พับครึ่งไม่เป็นก็หัดพับ ถ้ายังหัดพับไม่เป็นก็ไม่ต้องทำ
<laughs> ถูกต้องแล้วครับ
หัดพับยังไม่เป็นยังไม่ต้องทำ
อ้าวคนเป็นก็สอนเพิ่นในตีคนเป็นนะ
เป็นสอนมันได้อยู่แล้ว
เออนั่นแหละ
จะให้สอนหรือเปล่านั่น
เอออย่าว่าสอนบอก <laughs> ก็สอน <laughs> บอกเพิ่นนะ
ผู้เฒ่ามันไม่ค่อยจำกันได้ลุง
แม่นอยู่ ถ้าขนาดผมขอไปเมืองไลฟ์สดบอกซื้อเรายังจำเสยอย่าว่าผู้เฒ่าเราเครียด บ่ อย่าว่าผู้เฒ่าเราเครียดเด้ต้องว่าสว
เป็นยังแบบนี้
<laughs> พ่อข้าเนาะ บวชตั้ง6 ปีพุ่นเนาะเจ้าสิเก่งบ่เก่งแล้ว
โอ้ยบวชหลายปีกับปัญญาบดีคือเก่าครับ
เมียนกันพุ่นปัญญาบ่ดี <laughs> มันเป็นน้ำข้นลุงมันเป็นน้ำข้นครับแม่นอยู่
โอ้เขาว่าเป็นน้ำข้นเนี่ยเสื้ออยู่
เออเป็นน้ำข้น
เกี่ยวดอกบวชหน่อยบวชหลายนะ
มันเป็นน้ำข้นศึกษานะบารมีไผบารมีมันครับ
บวชจบ อ้างว่าจบปริญญาตรีมาปัญญานิดเดียว
ครับแม่นแม่น
ก็มี
แม่นครับแม่นแม่นความเจ้าแหละ
อ่าเล็กปัญญาทำเดียวบ่พากันมัดลวดนั่น โอ้ยเสียงหน้าเสียงหลังบ่แม่นอีกพ่อนั่นน่ะ
เออมันบ่ทอกันเบิ่งเบิ่งส่วนมันเนี่ย
ขลาดคิดรีบแบบนี้นะ
ลุงก่อนจะบ่นแอชิดก่อนเลยเนี่ย
<laughs> ไอ้คิดเลย
เลยเนี่ยคนนี้เนี่ย
ไอ้คิดเลยเตี้ย
คนนี้เนี่ยเอาคนนี้นะ
บ่แก้ออกเตี้ยเบิ่งเราเฮ็ดให้เบิ่งนี่เห็นบ่นี่
มัดอะ
เบิ่งเราเบิ่งเงินแม่แม่บ่เบิ่งปลายผู้เบิ่งปลายก็ได้
โย่ทำดีเขาเข้ากัน เที่ยวใครเที่ยวดินน่ะไปดูเลยไป
เรายังไม่ได้ล็อก
วิ่งถอยไป
อันนี้ดึงถอยนะครับ
อันนี้ดึงถอยนะครับพี่นายเส้นนี้เส้นนี้นี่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 เออเออดึงไป ดึงอีก
เส้นบนนี่
ได้เหมือนไปพ่อลุง
แก้ออกนะ
ไปดีปะ
มันยากนะแก้ออกแก้ออกอย่าเป็นยากแก้ออกแก้ออก
แทงละ10แทงละ20
มาค่อยๆ
เอาตัวเราไม่ได้กี่บาทเลย ตัวเราไม่ได้กี่บาทเลย
เวลาบ่นนะยิ้มด้วย
ถึงแม้แหละ
เอาไปไทยเราพี่นายโอ้
โอ้ยปัญญาเนาะ มันแดดห้อนแน่นี่นะ เดี๋ยวดึงก็ให้มันเท่ากันหน่อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมากันไปแต่กำลังอีกแล้ว
เอาขายได้ขายตรงไหนกัน
ใช่ใช่พี่
ฮะ เจ้าลงมือเราจะแข่งกัน
พอกันมามัดมาดิเอาลวดมาเอาเชือกมามัดมาเนี่ย
แข่งเลย
มัดมันคอกันแล้วเดี๋ยวผม
แข่งละ20 1,200หมดตัวนี้โอ้ขายดีเนาะ
แล้วหัวตะไคร้แล้ว
ไปเลยโฟร์แมนเจ้า
ไปครับ
เอามาดิ
โอ้แข่งไงดีเนาะ
หยุมลงไปมาดิ คอกันมันหูไปมาดิ เอา โอ้ย มาอีกแล้วไอติมนี่ก็ได้ FBI เนี่ยมาอีกแล้ว
เบียร์บอสครับเบียร์บอส
โอ้ยมือหนึ่งมาจะเกี่ยวนะอีโวเอ้ย
เอาว่าคนกินดีเนาะ
องค์น้ำมาทันเหรอเงินเนี่ยก็ได้ มาย่องว่า FBI คือมาดู อ่านย่อไงมันนั่น เอ้ย FBI เด้อแล้วเปิดเสื้อออกนั่น
FBI เจ๊แล้วปลอมตัวมาแล้วเจ๊
อย่าบนอย่าบน
มาซอยเฮ็ดงานบ่ ขายเบิดระบอยติมน่ะ ยังเหลือเยอะแยะเอาไปคืนเขา
มันขึ้นได้อยู่
บ่แม่นแล้วเขาสิซื้อเอาไปคืนเขา
ขึ้นเขาได้อยู่
คืนได้คืนเอาไม้ไฟอีก
เดี๋ยวนั่งพูดในเพื่อนนั่น
เอามาลวดมา ลวดทั้ง
ลวดลวดลวด ลวดแม่แล้วนะ
มาจะถึงโมงเลยนะโทรศัพท์นั่น
เอาลวดมา
โยน
เราหายผู้ใดเราหายพี่สาวเรา
ย่านไปใกล้แล้วมันก็สิตีตาหรือว่า
เราอยากซอยเราอยากซอย เราอยากซอย
เออพวกนักเห็นนั่นก่อนแม่นั่นหน่อยมันก็เห็นไปเฮาแล้วก็แล้วหัวลุงพลเนาะ มันเป็นคนมักเล่นเด้เจ้าแต่ว่าผู้ใดลบได้ก็ลบเด้ ถ้าลบบ่ได้ก็โดนอีหลีแล้ว
เราลบบ่ได้ก็โยนขึ้นแล้วเนาะ
เอาลวดมา เอาลวดมาลวดมา
เอาลวดมาว่าซั่นลวดลวด
แล้วครีมอ่ะครีมอ่ะพี่ครีมมาหรือเปล่า ครีมมัดลวดเอามายัง
โอ้ไปหามาให้ไม่ยาก
อยู่ในห้องไปเอามาไป
ครับผม
ครับผมแล้วเฝ้าไปอย่ามาเยื่องอยู่แถวนี้
เอาว่าไปคือไปโลด
ดีไหมลงคลิปก่อน
โอ้โห ไปดูไปไกลๆเกาแลนเมื่อบ้านเนี่ยเอาน้ำเทียมกู เดี๋ยวที่มาหอด
ยังมาส่งอีกปะนี่
ก็เอาไปใกล้เสาเลยเนาะเอา20กับ20เนาะเอาเสาใส่อีกเนาะ
เอา20 เซนมันก็จะประหยัด
โอ้ย
บ่มีหันอันแนวอันนั่นบ่อนอันที่เพิ่มบ่มีบ่ใส่มือ
โอ้ยมีก็ใส่เนาะบ่มีเขาก็บิดเอาจังซี่ล่ะ บ่มีตามาถามไม่เคยได้นี่
โอ้ยอย่าไปแน่นเดี๋ยวก็โดนบ่นตลอดไม่ใช่กลัวเจ็บมือไม่ใช่อะไรหรอก
ย่านเจ็บมือก็ไม่ซอยติ
พวกอยู่หันบ่ลุง
พวกงานน่ะมันที่แล้วดอกงานน่ะพวกมันรู้
ใส่ถุงมือนี่แม่สัญญาณเจ็บมือ ใส่กับเหล็กอ่ะ
อยากเจ็บมือก็ไม่เห็น
คันบ่ย่านก็บ่ต้องใส่
โอ้ยผู้เว้านั่นล่ะย่านเจ็บมือนั่น โอ้ยไปจมซากแม่
แทนที่จะทั้งนี้หมุนผู้เจ้าขึ้นเลยเนาะ
ก็น้ำดื่มให้ไหมลูก น้ำดื่มนี้ครับ ครับ กินแล้วมันหวานคอ
เดี๋ยวต้องกินน้ำกินน้ำ ฮะ
เดี๋ยวนึงบ่นี่แหละครับ
นี่ถามเบิ่งนี่
ครับตรงนี้นะครับอ๋อ
อ้าวสวัสดีครับป้าแตน มาจากบ้านคำอ้อครับ เต็มซีลุงเพชรครับ
ไปหน่อย มีแนวหน้าคมไม่มา ความดีเอ้ยอายุปูนี้นะควรเป็นอะไรควรเป็นหมดทุกอย่างแล้ว
เนี่ย เป็นทุกอย่างไปเพื่ออะไรลุง
เพื่อความ เอา คิด ก็เรียกว่าด้วย
มาแล้วตัวช่วยมาแล้ว มัดลวดนี่ก็ต้องมี ด้วย พอออนไปเห็นลุงใช้มือบิด
บิดไปก่อน
เรียบร้อย
ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวนั่นมาบิดอีกทีนึงมันจะได้
เดี๋ยวนี้ละมัดลวดบ้านอะไรเอาขี้มัดเลยเดี๋ยวนี้ หันก้อนมือหันก้อนตัว คนฉลาดแท้
<laughs> น้องชายสอนเอื่อยแล้วครับนี่ น้องชายสอนเอื่อยแล้วครับ น้องสอนเอื่อยแล้วครับน้องสอนเอื่อย
ตายจบปริญญาตาย มีสมอง
ว่าใครนะ
เอาคนจบปริญญาตรีล่ะ
ดีนะผมจบม.6
ไอ้จบกันรับโทษอย่างไร
ผมจบม.6 ดีนะผมจบม.6
ไปสนีมาส่งของเลยพี่น้องแม่
อ้าวใครสั่งของไว้ครับไปรษณีย์มาส่ง
โอ้ thank you เอาไปเก็บไว้ซะควายชิมอมาว่า
ถ้าผู้ใดกินไอติมเดี๋ยวแหดคอไปกินน้ำลงเด้อครับมันสิบ่แหด ถ้าผู้ใดกินไอติมแล้วแหดคอไปกินน้ำกินน้ำลง แล้วมันจะสดชื่นครับ น้ำนั้นเป็นยาบริสุทธิ์นะครับ
เอา20เด้อไอ้คนวัดก็วัดไปเด้อ ให้มันสวยงามหน่อยรับเม็ดนี่เคยวัดแน่อีผู้คำใหญ่เอ้ย
แต่รับเม็ดเนี่ยวัดเนี้ย ใส่มันเป็นประโยชน์เนี่ย บ่แม่นว่ามันเหน็บแอวไว้
เอวปันหำใหญ่เลยเหรอ
มาตามติดชีวิตคนทำความดีนะครับ โดยพ่อสมชายคนสีชาแนลนะครับ ไปทำความดีที่ไหนผมจะไปที่นั่นนะครับ ผมคนอารมณ์ดีนะครับ แถวบ้านเขาเรียกว่าผมคนบ้าครับแต่ผมไม่โกรธ <laughs> ผมคนอารมณ์ดี
พี่เห็นว่าสวยไหมล่ะ สวยไหม สวยก็สวย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถูกใจแน่ๆกดติดตามไปเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube อยู่ดีมีสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นดีๆ ที่เป็นมงคลต่อตนเอง เป็นมงคลชีวิตแต่ตนต่อตนเองและครอบครัว และสังคมหมู่บ้านสังคมเมือง สังคมประเทศชาตินะครับ สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย บายนะครับ พ่อสมชายคุณสีชาแนลนะครับ นี่มาเยี่ยมปู่ปาริจิตนะครับ สวัสดีครับ คิดถึงคือ